คันบืนไหลกับอกลอกพี่น้องหัวบ้องออกกะยาเฝ้าอยากตายโอ้ว่าโตขี้ไล่ต้องคอยสอบคอยแซมคอยเฮ็ดคอยทำสิคอยดีคอยใดหันใจห้อนไหลบ่ดีเต้นสามศอกออกสามมาผิดธรรมดาสอนโลกอ่ะอันนี้แม่นยกแรกขันแม่นรถไฟโบกี้แรกพี่น้องกำลังย่วยย่วยออกอันเด็กเด็กจะค่อยจันเขาหากันเอาฟ้อน เอาเด้อพอดีละพอตามามาเร็วบักโชคลำเด้อละแม่นมาเร็วมาเร็วมันไป มันไปละพอในมันบานจะเห็นโนรองเอ้ยถ้าเด้อพอละผู้ใดขี้ขานขี้ข้าบอกไม่อะไรเฮ็ดแนวซื้อเดิมพอก็บอกให้แล้วให้ละปะซื้อมาโชคชัยนำเด้อพอละสกุลดาวเหนือดาวเหนือพระกบาได้ตั้งโกพอทางตนกับพอทางก่อนละผู้ดูเรโอน้อมน้องเอิมเดิมเด้อละเด้อเด้อรุ่งเดิม เบอร์นี่จ้างหมอลำก่อน เด็กเด็กจะค่อยสิเห็นอันเป็นประโยชน์แต่ว่าขันมือนี่สิได้ล่ำแบบไหนจะค่อยเบื้องหน้าเวทีอีกจังหนึ่งได้แม่เด้ออันเป็นโทษหรือเป็นคุณบาปและบุญคุณและโทษเป็นของมาน้ำกันกับความมวลกับความลูกกับมาน้ำกันคือกันบางเมื่อก็เป็นพบหมอลำบางบารมก็เป็นม่านบางประกันเป็นยักษ์คิดคักก็ว่าคนสองขาโดดีมักแบบไหนสั่งลูกสั่งเต้าขึ้นมาเด้อแม่เด้อ เอาเด้อพอได้อีลาพอผมนี่แหละครับซื้อมาโชว์ก็เป็นใช่ละมาดูซื้อมาเห็นคนลำเด้อพอละมาดุนพ่อแห้งจากนั้นเด้อละมายินคนเรามือได้มาเห็นแล้วดุนละบันทากีดินยาละผู้เป็นซ้ำนี่ซ้ำนี่ดีแท้ซ้ำได้ลังคนมาก็เป็นพ่อได้พ่อได้กะสมมาเสือดื้อมาลังคนมาละก็เป็นซ้ำมาซ้ำมาละผสมความเมาคนเฮานี่ดีบ่ดีกำบ้านซัวกะเบาคดีกะเบา กำบ่บคนนี่ต่างกันลั่นคนมาละผู้เป็นลำสันลังคนมาละก็แม่นลำยาวลำนั้นลงผู้แก่เขาเอาไปขาคนตีลำสำมนสะดีลงก่อนละลงก่อนเด้ลุงดือเด้ลุงเด้เด้ลุงดือ อันแย่แย่มัวจอยจะไปแง่คักไรเขาสิว่าคนยานขัวเพียยำมาเพียมามา <laughs> จะไปรีฟอนคักวันนั้น เอาเด้อพออีหลับพอกำลังคนเด้อละคติบันยอนบันดอกเขียนสอนมาสาวกำลังเร็วพามาตายละหาไปยังจนนั่นเด้อแล้วก็ฟังละบ่ทันบ่ทันเฝ้าตายอะไรแต่ได้ฟังหมอลำสาได้ฟังคำไม่ค้างอันเด้อกะตะเฮงับสางับสาหันบ่เด้งโกนฟังบึงโกนอนุโตหันคนบึงมักมาเป็นละกะตอนปีแต่พอไหนอะไรหันเมืองขอนแก่นละโอ้โหนั่นเด้อรอนไข่มาแข่งมาแข่งมาแข่งและนั่นต่อกันน้อยจันจะมานอนอุ่นคุณมาก่อนนั่นเด้อแล้วมาหนักคือหินเกินอย่าพอตกหาน้องในน้ำจูบกับพ่อเด้อละเป็นปันนี้ปันนี้ขาดุนละเบารอได้เห็นโนรองเอ้ยลูกเด้อเมียพอเดียวทนนี้ทนนี้ดีแท้เบิ่งเอาดีนั่นจะมาดูพ่อพี่หำนี่และเจ้าลูกพ่อพี่หำไปนั่นเด้อลำสบคนมักคนมักสาเด้อดีรุ่นเมืองผู้บนคุณสารคำบันไพลำนั่นนาท่านเด้อประเทศบ่ท่านในนางคนเด้อละบ่หอดได้อุ้มจมขึ้นสู่สนามลำบัดน้ำตุนนางปลาหมึกสมนั่นเด้อกะละสมคนมักคนมักสวนผมได้ล้างคนมาแล้วบ่โชคใจใดนี่เด้อแม่ละบ่โชคใจหน่อยใช่นะบ่เสียนะพ่อยเบาพลอยเบาพลอยเด้อลงเด้อนี่เด้อแม่ละบ่หน่อยลากคนนะลากก็บ่คนยองสาไก่บ้านใกล้ๆแล้วบ่ว่าผมดีมานั่นเด้อแล้วบ่มีบ่ลำบ่นำซ้ำพอปานนี้คันเอดีนั่นผมดีทางอื่นไปเด้อแม่หานะมาเลี้ยงเกินแม่นเด้อพอละบ่หน่อยลากคนลากคนมาหาสู่สู่คนนี้ละพอหมอโชคไทยละพอเป็นได้พุ่นบนแรงกันสนามเสาหมอลำเด้อละเป็นมองดูมองดูมาดามาเป็นสู่ลำสามทิพดูทำตูตะบะเสือหมอนั่นเด้อมีเมียดอกลาดองนักกีฬาลองส่งกินจันสังวันเพิ่นละบ่ได้แม่นหมดนะไปตัวอย่างสอนคนลำนั่นเด้อละมาดุนพอแหงพอแหงสาดือดีลุนคนใดเอาผู้เป็นก่อนใดเสียงนั้นเร็วละสะบันลงปวดผู้ใดได้พอเรียนพอมาดีผมนี่แหละครับบอกลูกเล่นต่อสิทธิ์ต่อนำกูแต่เบิ้งเด้อเจ้าหัวเด้อเจ้าเสียไรทีมพอบ่นั่นเด้อละคือพวกหมูเจ้า ปุ่นตะบะลำเต่าเข้าตูลำแล้วกูกาเก่งลืมคู่รู้ตนเด้รู้ตนหยังรู้ตนเขาเป็นมาตุมเสียแบ่งพันมันไปพิมพ์เป่าเราก็เดี๋ยวสัมบาเขาขาสัมบาง หมอลำสีดีได้กับยกกับผู้ฟังสีดังได้ยกกับได้เชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องดีดาวเขาว่าย่องสีดีได้บอลจะไหนเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นลูกเต้าบ่สามารถรับรองห้องโตใดว่าสิเฮ็ดถึกใจอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายซะยิ่งสุคนได้บ่เพราะฉะนั้นมื้อนี้สิเฮ็ดอย่างเต็มที่ไปเวทีใดก็บ่เคยเฮ็ดเล่นดอกพี่น้องอยากให้ดีเบิดสุมองนั่นละหมอลำก็ได้อาเต้ยลงบัดนี้ให้เพิ่นมาเปิดงาน สิบนิ้วนะผมขอกับการสิบนิ้วนะผมขอกับการเสียงจากโชคชัยร้องให้ส่งมาแฟนลำจงได้เมตตาแฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาเชียร์ผมนานๆเสียงวันวาลามหอลำคนใหม่คัดเม่นไผ่ซึมเศร้าเสียเป็นเงาเงาในใจมาสวงเอาเสียงเพลงมาเสียงลำแกงง่วงแกงง่วงไปแกงง่วงแกงง่วงมาส่วนเจ้าให้พอคลายพูดย่างไม่อายจากใจบ้านทุ่งพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย ถึงผมจะโมให้ผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เนื้อทานกับผมโชคชัยสิบลืมคุณทานให้โชคชัยเสียงดังเกือกองเกือกองให้เกือกองเกือกองให้เสียงกองทอไม่ค่าเสียงส่งมาจากแฟนทั่วลาทุกคนเมตตากระผมบ้างไม่เห็นน้ำเมตตากระผมบางกระผมบางเอิม แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวยแฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยถึงผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เด้อทานกับผมโชคชัยสิบลืมคุณทานให้โชคชัยเสียงดังเกือกองเกือกองให้เกือกองเกือกองให้เสียงกองทอไม่ค่าเสียงส่งมาข้าจากแฟนทั่วลาดทุกคุณเมตตากระผมบ้างไม่เห็นน้ำเมตตากระผมบางกระผมบางเอิม เอาเด้อพอนี่ละพอก็เป็นจังสละคุณพอสัทธาพันละนาเป็นก่อนต่อเติมหาเดิมไปก็มาแล้วละฟังมันไม่ให้เศร้าไทยเด้อเป็นพี่น้องฟังแล้วเป็นบดีโซดาเป็นบาคนฟังดินนานันลันนานวลนาพนานวลนางเอ้ยไปเลยไปนาเลยไปนาเลยไปนาแต่มีมาบัดไม่เลยไปนาได้มาบัดไม่หากสะไทยพี่น้องฟังแล้วมวนดีสีนานวลลงไว้สันทอนเท่านั้น ขอบคุณครับผ่านไป เครื่องเสียงเฮามันเป็นไดแม่มันพ่อฟังแล้วไปพอดีไป ครับ โอ้สวยเตียพอ
หมอลำลงแล้วขอซอยจากบาทนะครับนะครับ เพิ่นว่าครับเพิ่นว่าว่าเป็นเสียแอมว่านะครับเพิ่นว่าครับ นกแต่แต่บินข้ามไปทันครับ คนเสียกันเนี่ยบ่ได้เฮ็ดคอยๆครับปานมวยต่อยยกหาสิงดำจักว่าคอยเรือหำลุบเข้าลุบออก บาทนามออกแล้วเพราะป่านเป็ดน้อยหลงแม่ครับเนี่ยก็ว่าซอยครับจักน้อยซอยอีกครับ
ตัวเสียบ่พูดเอาในช่วงนี้ส่งหน้าที่มอบให้กับทีมงานท่านประธานเพิ่นได้เปิดการเปิดงานครับผม ขอเรียนเชิญครับผม
โอ้คือหลายเสียงแต่นอกบัดนี้ <laughs> เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เขาเห็นตัวจริงเสียงดีอีหลีแม่ โอ้ยเบิ่งคนบ้านนี้ บ้านไกลที่ติดกันเปรียบหลายเพิ่นมักโศกใส่ อีหลีเด้ครับเด้อเบิ่งบ้านพี่น้องผมโลด นะครับ ครับกกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกท่านทุกรูปทุกองค์นะครับ และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในการฉลองอุโบสถในครั้งนี้ในบ้านหนองสังไพ ในครั้งนี้นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อฉลอง อุโบสถ หรือว่าโบสถ์ซิมนี่แหละนะครับมาฉลองมาเมื่อคืนนี้ก็เป็น พุทธาภิเษก มื้อนี้เป็นหมอลำ กลางคืนกลางเว้น กลางเว้นมีช่วงกลางวันมี หมอลำย้อนยุคนะครับ ว่ามันห่านที่พัง พี่น้องเข้ามวลหลายนะครับมาเมื่อนี้มาฮอด โชคชัย ดาวเหนือ แล้วก็ดาวมยุรีนะครับเพิ่นมาซอย ในทีมงานของบ้านเฮา นะครับ เป็นแต่ดีอกดีใจดีอกดีใจพี่น้องเฮา เห็นโชคชัยมาคนจังไดมาไปหลายกระดอกกระเดียแท้ เดินวัดข่อยซีไรกลัวบ่มีหมองที่ยืน นะครับ ซีไรกลัวเด้ เทิงร่วมแล้วนะครับเห็นพี่เห็นน้องมามาชื่นชมเมื่อนี้ฝากไปถึงโชคไส้ดาวเหนือหรือว่าดาวมยุรี อ่า มยุรี ดาวกระจายนะครับให้พี่อ่าให้พี่น้องเฮาได้มีความสุข แสดงให้มีความสุขให้พี่น้องเฮาได้ชื่นชมให้มันคือวิดีโอนี่เด้อว่าท่านเพิ่นว่า คือยังข่อยเบิ่งคลิปอยู่แต่ละเทื่อข่อยเห็นมวลข่อยมักเล่าหลายว่าท่าน